ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ຂອງນາງໃບບຸນກະຫຍອກອ້າຍ ເຄີຍເຫັນນະເດັດໆ ໄປວົນປ້າເພິ່ນບູຊານະ ປ້າອ້ນກະບູຊາຂັນໝາກເບັງນະພີ່ນ້ອງ ເດ້ໄອ້ບອນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີລູກ.
ສະບາຍດີ ມານອນນຳແມ່ເພິ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ແມ່ອັນຍ່າອະນຸຍາດໄດ້ມານອນນຳແມ່ແລ້ວບາດນີ້ ຈາກນັ້ນກໍໄດ້ຮຽນໜັງສືແລ້ວ ບໍ່ເຫິງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮ້າຍໄດ້ໃບບຸນໄດ໋ ໃບບຸນ ເອົາ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີປ້າລຸງແມ່ລູກ ບຸນເອີຍ ບຸນເອີຍ ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ເອົາມາພີ້ ເອົາມາພີ້ ເອົາ ບູຊາເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ວັນສິນລັບ ວັນສິນລັບ ນາງບອນໃຫຍ່ເປັນບ່າວແລ້ວ ມາບັດແຕ່ຍັງນ້ອຍແມ່ຈີດ ເຫາະຫອບ ເຫາະຫອບຢູ່ໂຮງໝໍທ່າແຂກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖາມວ່າຈື່ບໍ່ແມ່ເຖົ້າ ຈື່ວ່າ. ສາດອກໄມ້ ຫັ້ນເດ້ ຫຼິ້ນແລ້ວພຸ້ນນະ ສະລະ ສະແລ້ວ ສະແລ້ວ.
ກິນດອກໄມ້
ກິນດອກໄມ້ບໍ່? ກິນດອກໄມ້ ຜູ້ຂ້າດອກໄມ້ ໃບບຸນ ຂ້າດອກໄມ້ບໍ່ລະ? ນ້ອງຊາຍເພິ່ນກໍນອນແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໃບບຸນຄົນເທ່ ອົດບູຊາດອກໄມ້ ບູຊາຂັນໝາກເບັງ ວັນສິນວັນພະ ຈີດກະປະຢູ່ເຮືອນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ບູຊາ ມາ ໂອ້ຍ ຕຸ້ຍຢູ່ກໍມັນກໍຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຂຶ້ນຄອງໄພ້ເວົ້າ ເຮົາບໍ່ໃຫ້ຂຶ້ນຄອງໄດ໋. ຕຸ້ຍມັນກໍເຮັດບໍ່ໄດ້ ມັນເປັນໄພ້ ມັນຢ້ານບໍ່ເຮັດໃຫ້. ເອົາຍໍຂັນກັບຈອກນ້ຳໃຫ້ແມ່ວະ ໄອ້ບອນ ເອົາຂັນນະຍໍໃຫ້ແມ່ວະ. ເດ້ ຈັບດີໆ ຫຼູດມືແຕກ. ຮ້ານພະເພິ່ນກໍສູງພຸ້ນ ໄດ້ງ່ອຍຕັ້ງຂຶ້ນ ສູງໂພດສູງໂພດ. ໄຕ້ຫັ້ນແຫຼະ ທູບເວົ້າ ໄຕ້ທູບ ທຳມະດາມັນກໍໄຕ້ທູບໄຕ້ທຽນຫັ້ນນະ. ຢາກກິນນ້ຳບໍ່ລູກ? ໄດ້ນ້ຳ ນ້ຳໃນຕູ້ເຢັນນະລູກ. ໄປຂາຍກິນ ຂາຍຫາກິນແຫຼະ ເຮືອນແມ່ເຈົ້າ ເຮືອນຕົວເອງ.
นี่เมี่ยนผายนี่ผายเมี่ยนผายนี่คนดุนี่ ยิ้มแหน่ได้ลิ้นสมใจเด้ ผายเมี่ยน บรรดาเด็กๆนอนพี่น้องยังแต่นางใบบุญเด้อบ่นอน นางใบบุญจอมปวดจอมขี้ดื้อ จอมขี้ดื้อ น้องนางปูเป้ <laughs> ความดื้อลิ้นแล้วกำหวานกำหวาน กำหวานกำผึกกำผึก นี่ฮะเอาไอติมมากินน่ะ คือพ่อแล้วก็กินแม่เพิ่นซื้อไอติมให้ซื้อขนมให้พี่น้อง กินซื้อปิโป้ นั่นเด้ น้องก็ไปจักหลอกแล้ววันนี้อยากกินน้ำอ้ายแล้ว เล่นนางจงจอกอยากกินน้ำพะ ฮะคือเสียงไห้ทางในผู้ใดตื่นเบิ่งไปเบิ่งกัน ป้อนน้อง นั่นเด้ป้อนน้องฮะ ตื่นแล้วออโต้สปีดแล้วออโต้สปีดแล้วไม่ใช่ได้นมบัดนี้ ตื่นแล้ว ว่ะ ออโต้สปีดแล้วนะ ออโต้สปีดเอาตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วมามามาลูกลูกแพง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  แพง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 
โอ้ยายน้องลิ้นได้ลูกยายน้องลิ้นได้ลูก
กินนม เอานมให้ ป้าบุงลูกจะห่อน
ห่อนบ่
นมรุดละให้ละ นมรุดละให้ละ
โอ้ยลูกเป็น ห่อนแล้วเนี่ยอยู่ใน
ห่อนนะพอเบิ่งเสือห่อน
อ้าว
กินนม ใบบุญก็เข้ามาเบิ่งน้องกี่ไห้บ่ล่ะ ฮะ เบิ่งความดื้อพี่น้อง แก่มุงมาแล้วได้ปะเนี่ย กวบเสือหัวตัวเองอะ
พ่อกระตุ้มตุ้มตุ้ม
กินไอศครีม แม่เพิ่นซื้อให้แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
แซ่บ
เพิ่นอยากนะ
อันนี้กินนมทางนี้ มื้ออื่นก็ให้แม่จะซื้อให้อีก อยากแซ่บกะ
มันอยู่ที่ลูกอม
เอาเห็นหมดแล้ววันนี้เห็นหมดแล้วมันเอาหมดเอา มาสิครบผลเอาไปเอาหมดมาเอาจึกน้ำหวาน เอา ไปกินกะแลมน้ำอ้ายไป กินกะแลมน้ำอ้ายไอ้บอลไป มาตึกน้ำหวานได้หมดนี่โอ้ เอาบ่เอาอันนั้นมาใส่อีก อยู่นอกพี่ลมพี่น้องเอ้ยเย็น ออกมาทางนอกนั่งกินเลยลูก ไอ้นั่งกินอยู่โต๊ะฮะ นั่งกินให้มันอิ่ม กินอยู่โต๊ะอันล่ะ ค่ำๆแล้วตอนนี้ก็ตอนแรงแหละพี่น้องเอ้ย6 โมงละ ออกสีลมๆสีหนาวๆหน่อยเด้อ เอา แถวสะแปง ออกมาทางนอกก็ลมนะ ลมบูดๆเย็นนะเขาอยู่ในพันฮ้อน เจ็ด เอาแกงกล่องสีใบไว้เนี่ยนะแกงให้ใบบุญนะ ฮะ เอาแม่กินมื้ออื่นบอก กินให้มันหมดโลดกินโลดหมดให้แม่เจ้าซื้อให้ใหม่ เปื่อยไว้มันถือกลม กินโลดมันสิเหี่ยใส่กลางเฮือนกินนั่งกิน เอาไปนั่งอยู่ในไว้ค่ะมันหนาวไว้ในเข้าในเข้าไปนั่งกินอยู่ใน เด้ อุ้ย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 อันไหนอุ้ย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 เล่นขนมหมดมาไปไป อุ้ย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 หมดอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันโลเข่าหูมันดิเมื่อกี้นี่อันยาอันนั้น ยาสิ่งผัดบอน ยาแนวหั่นนะบ่เอามายาใส่
มันถือยังวะ
มันถือเพื่อมันออกแต่หูนี่หูมันนี่มันมีหูเขาเยอะเห็นบ่ หูมันนี่เห็นบ่ มันออกมาแต่นี่เลย
มันออกมาจากกินน้ำหวาน
เขาจะ ออกมากัดกินน้ำหวานนี่เห็นบ่มันเป็นหูโป่งๆอยู่นี่บ่เอายาแนวมาใส่
ตกแล้วมันก็มาบ่ได้
พื้นพื้น เอาแนวใส่มันก็มาบ่ได้
มันก็ตายเบิด
เราจะบอกให้แม่เจ้าเอาแนวมาใส่ นางใบบุญผลว่าวสิโบสิเบพี่น้อง ฮะ ปลาคนจะจับได้หมดน้อยๆนะ ฮะ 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 มัม ฮะ ยืนกิน
น้องกินบ่
ยาคอยว่าเจ้ายาแนวกินยาสิ่งค่ะบอกเอามายานั่นในหูหมดนี่เป็นหูปุกปุกปุกอยู่ค่ะ นี่พี่น้อง
แม่ชียาดิแม่เขาเช้าสีขาว
หมดมันออกมาในนี่เป็นหูอยู่
ชียาใหม่
สองสามบ่อนหูได้ นี่อยู่นี่กับบ่อนนึง นี่มันน่ะเบิ่งบรรดาหมาๆกะ อันนี้ ตื่นเลยแล้วบ่ อ่ะ ตื่นเลยแล้วบ่ อาตานี่ อาตาตื่นเลยบ่ล่ะ อ่ะ ตื่นเลยบ่ล่ะ ออกมาทางนอกอะ ลม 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 ออกไปนอกอะ ลม ลม โอ้ เสียงกรี๊ด ป้า เสียงดังขนาด คนน้อยๆ นี่มาเสียงดังเด้อเจ้า ฮะ เสียงน้อยๆ นี่ก็เสียงดัง แต่บ่ หั่น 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 เอาต่อ ชาปี
กินตำบักถั่ว พวกเฮาก็มีปิ้งหมูเด้ แล้วก็ก้อยปลา เฮาก็ย่างหมูกินคือเก่า
กันนั่นแหละ
หุงข้าว ปิ้งไก่ พอแล้ว มื้ออื่นว่ากันใหม่
พอละ กินเพียงหลาย อ่ะ พี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้า
ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อ ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้า ลาไปก่อน บาย บาย บักอ้าย บาย
บายลูก
หากิน